เราจะเดิมพันโดยการที่คนแพ้ต้องเลี้ยงทริปเที่ยวกา
อ่า
น้องแดงช่วยเขาด้วยวันนี้น้องแดงต้องแบกเอาแล้วเว้ยวันนี้เอาไว้โอ้โหแม่
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ชาว Free Fire ชาว Contra ชาว ROV ชาวสองล้อทุกคนกันด้วยนะครับผม
เออ
โอเคก็สวัสดีทุกๆคนกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมแล้วกับพี่แน่สายย่อแล้วก็อยู่กับ
เอ็นเฟเต้แบงนะครับผม
สำหรับในวันนี้นะครับผมทุกคนวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมที่เราจะจากลากันนะครับทุกคนนะก็เหมือนไม่ได้จากลาหรอกก็คือ
แยกย้ายกันกลับบ้าน
จะกลับบ้านนะครับไปดูพ่อแม่แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปหาไอ้คิงกันด้วยนะครับเพราะว่าแพรเขามีทำฟันนะก็คือ
ได้ เออไอคิงน้อยแดกไปแล้วว่ามางาน
ไอ้คิงน้อยแดกไปแล้ว <laughs> ก็คือในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้นะครับผมเป็นวันที่แบบว่าผมอยากจะแก้มือกับพี่แบงค์อีก
แก้มืออะไรรถเหรอ เอาอีกแล้ว
รถที่ ก็ตอนนั้นน่ะเราอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราแข่งแบบเอ็มไปแล้วก็คือว่าแบบโดนทิ้งแต่แบบว่าทิ้งไม่ค่อยไกลมากยังอยู่ทันอยู่
<laughs> อ่า อ่า ได้
เดี๋ยวในวันนี้ก็คือว่าวันแรกจำได้ไหมพี่ที่เรามาถึงปุ๊บแล้วพี่ขิงใส่ผมไอ
ได้
PCX เนี่ย
เออ
คือตอนนั้นที่เราเอาไปอ่ะคือผมอ่ะบอกตรงๆวันนั้นผมสู้ได้จริงๆนะ
เจอ
ใช่ไหมวันแรกบอกพี่บอกคนดูเลยว่าผมสู้ได้ไหมวันแรกอ่ะ
ใช่ สู้ได้สู้ได้
วันแรกผมสู้ได้และคือหลังจากวันแรกสู้มาพี่แบงค์แม่งก็นั่งงอมอยู่กับ PCX เนี่ย
<laughs>
<laughs> ทำอะไรบ้างอ่ะ PCX เนี่ยเปลี่ยนเม็ดแค่นั้นเลยเหรอ
เปลี่ยนเม็ดแค่นั้นแหละ ใช่เพราะว่าเฟืองท้ายมัน
มันโอเคแล้ว
ใช่น้ำหนักพี่ไงน้ำหนักพี่ไง
อ๋ อนะพี่มันโอเคแล้วใช่ไหมก็คือพี่แบงค์เขาทำการไล่เม็ดแบบงอมมาแบบไอสัตว์มันต้องเอาไอเฟรมให้ได้เลยแต่วันนั้น
ใช่ใช่ เออมันต้องเอาน้ำหนักเท่าไหนดีเวลาเราขับมันจะ ชามจังหวะที่เม็ดเนี่ยมันวิ่งขึ้นสุดเนี่ยมันจะวิ่งแบบไหนจะให้ชามมันจั่วยังไง
โอเคก็
อะไรเงี้ยเม็ดคนจะรู้ไล่เม็ดอ่ะ
แล้วก็ในส่วนของผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้วเหลือแค่ไปไล่ท้ายแต่มันไม่มีเวลาไงเข้าใจไหมช่างตัวเขาอยู่ไกลนะครับก็คือวันนี้เราอ่ะจะมาแข่งกันอีกรอบนึงแต่รอบนี้เดิมพันตอนแรกที่แบงค์บอกว่าจะเดิมพัน50,000
อืม
50,000อ่ะผมว่ามองว่าถ้าเกิดเอาเงินไปอ่ะมันจะใช้เยอะไงผมว่าเอางี้ดีกว่าไหนๆวันนี้เราก็จะกลับบ้านใช่ไหมก็คือเราจะเดิมพันโดยการที่คนแพ้ต้องเลี้ยงทริปเที่ยวการ
ใช่ อ่า <laughs> ได้
เอาไหมล่ะ
เออ
ตกลงกันนะรอบนี้แข่งกันเหมือนเดิม3รอบใครแพ้ต้องเลี้ยงการ
ได้ ได้แต่
เลี้ยงทริปเที่ยวการ
หมดเยอะเลยนะ
อ้าวหมดเยอะไม่กลัวไม่เป็นไรอยู่แล้ว
แต่มันก็ไม่ถึง50,000นั่นหรอก
ไอ้เงินน่ะมันไม่ถึงเท่าไหร่เว้ยความสำคัญคือพี่อยากอยู่กับผมเอ้ยผมอยากอยู่กับพี่ต่อไงอยากอยู่ด้วยกันต่ออะไรอย่างงี้
เออ เออ นี่จะสร้างบ้านให้มันอยู่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs>
จริงอ่ะ
เออเนี่ยข้าง
มาถึงแล้วโอ้โหวันนี้รถเยอะว่ะทุกคนเดี๋ยวรอรถแป๊บนึงนะทุกคนนะรถเยอะจัง รถเยอะจัง รถเยอะจัง
ๆเยอะที่ไหนก็ไปนี่กลับมาแล้วก็ไป
แล้วกลับบ้านเลยเหมือนเดิมมาทริปนี้ใครแพ้เลี้ยงทริป เดี๋ยวรอก่อน
ขอแก้ตัวหรือแก้อะไร
อันนี้ขอลองแก้ตัวไงวันนั้นก็แบบว่าไม่เท่าไหร่ก็คือไหนๆเราจะกลับบ้านแล้วก็ขอลองแบบมิตรภาพดีๆหน่อยอ่ะเอาสักทีนึงนานๆที มาเลยใช่ไหม ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไป มาดิ น้องแดง เอาเว้ยเอาเว้ยดูดูทุกคนดูเอาแล้วน้องแดงน้องแดงจังหวะนี้น้องแดงน้องแดงไปไหมไหวไหมไหวไหมเอาละโดตะเต็ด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 โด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 ตะเต็ดโดตะเต็ดโดตะเต็ดโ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 ดมองเขามาหน่อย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 ยังไหวยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยเกียร์กลับอีกแล้วเฮ้ยยังกดโอ้โหเกียร์กลับอีกแล้วโอ้โหเกือบดูดทันนะดูดิโอ้โห เกือบดูดทันทุกคน อะไรวะเกียร์ผมว่าเป็นไรอะทุกคน เฮ้ยตูดตูดมากเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมอะอันนี้ผมหงายกล้องสุดๆแล้วนะเดี๋ยวรอบนี้ผมขอไม่หงายกล้องนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยเกือบทันเกือบทัน เกือบทันแต่ว่าเกียร์มันกลับเองอีกแล้ว เฮ้ยไม่ต่อไม่เอาห้ามต่อไปไปดิ ไปเลยเว้ยยกตัวไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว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  เอาเว้ย เอาเว้ย บางคนบอกว่าผมแบบว่าห้ามทดเกียร์แต่ว่ากูทดไม่เป็นต้องทดครับทุกคนไม่ทดไม่ได้ ไอ้สัตว์เอ้ยยังเป็นแม่งกูโตอีกโอ้ย เอาไปดิ เอาไปดิโอ้โหสเตอร์หมดเหรอ โอ้โหสเตอร์หมด โอ้โหสเตอร์หมดเราจะจมอีกแล้ว ไอ้ที่สเตอร์หมด เอายังเอายังเอานะ ไปแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยรอบนี้ นี่ไงล่ะไม่ต่อเกียร์เฮ้ยไม่ต้องทดรอบ เอาสับเกียร์ว่าวเฮ้ยอย่าตด อย่าตด เอาน้องแดงเอาน้องแดงครับช่วยพ่อด้วยน้องแดงช่วยพ่อด้วยวันนี้น้องแดงต้องแบกวันนี้น้องแดงต้องแบก เอา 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 เอาน้องแดงเอา เอา เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยนี่เอาไว้โอ้โหแม่งเลยไปอีกแล้ว เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้จมไหมเอาให้จมไหมให้จมไหมไหมจมไหมแล้วผมมาขอก่อน โอ้โห โอ้โห อีกแล้วกลับมาสบายใจอีกแล้วรอบนี้
แสบมาก
แสบแผลมากเลยเหรอก็โอเคสรุปแล้วน้องแดงก็พี่ถือว่าไง คือที่ผมบิดมานี่ก็จมมาแต่ยังไม่รู้ GPS เลย
เองอะหนัก
อ๋อผมหนักเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่อย่าลืมไปทำตามสัญญานะ
พี่แกขับไอ้แดงใช่ไหมแดงกว่าพี่ขับคันไหนวะ
อ่า ขับเขียว ขับอีเขียวอีไงเออเป็นไงล่ะก็อันนั้นก็เผื่อ140อันนี้พี่บิดได้เท่าไหร่
150กับ160
โอ้ยใช่เหรอโอ้อันนี้คือวิ่งสุดตอกอะตันเลย160สุดยอดมากโคตรมัน
ทันไหม
ตันดีสุดยอดมันมากเดี๋ยววันหลังโอกาสหน้า มาลองกันใหม่เดี๋ยวรอไป up step ก่อนละกันคันนี้แต่ว่าอีคันนู้นอะต้องได้ลองแน่ลองทำเสร็จก่อนละกัน
เอ็มนะ
ไม่ใช่นู้นนี่สีส้มนี่สีส้มนี่ เออไอ้เขียวอ่ะเดี๋ยวได้มาลองแน่
ทำเสื้อประบาท
แต่ว่าเลยอย่างแรกเลยคือน้ำหนักเดี๋ยวผมลดแน่สัญญาคุณดูละ2 เดือนต้องลดให้ได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทริปการ ผมก็ยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกแข่งกันขำๆก็คือผมก็อ่านคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์บางคนบอกผมสับเกียร์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นบางครั้งผมต้องผ่อนไงเราไม่ได้เซียนไงเมื่อกี้ผมลองสับดูแล้วมันแบบว่ามันเหมือนมันจะกระตุกอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็สับเบ้าบ้างมันต้องผ่อนอ่ะเนาะพี่เนาะ เออก็ตามนั้นคนดูก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยว ผมจะกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงประมาณเดือนต้นเดือนหน้าต้นเอ้ยไม่ใช่ดิสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เรามีนัดไปเที่ยวกันก็คือแข่งรอบนี้ตอนแรกเราจะเดิมพันเงินใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เอาละเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลี้ยงทิปดีกว่าเพราะว่า ถ้าเกิดเดิมพันเงินน่ะเดี๋ยวพี่แบงค์เอาเงินไปทำอะไรตีลงตีหลี่หรือเปล่าเราเนี่ย <laughs> อ๋อโรแต่งรถเหรอเออ
แต่งรถ แพ้ก็จะไปทำคันที่ชนะให้แรงมากขึ้น
อ๋อแรงมากขึ้นเอางี้ว่ะเอาไปเที่ยวทริปดีกว่าเผื่อเราได้เจอกันอีกเออโอเคก็
งานเจาะสวยไหม
ไหนงานเจาะไหน ไหนอ๋อเออคนดูนี่อันเนี้ยทุกคนอาจจะสงสัยนะครับอันนี้พี่แบงค์เจาะให้นะครับ
เจาะก็ไม่ตรง
เจาะไม่ตรงไม่เป็นไรก็ยังดีที่มีใส่โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าใหม่เดี๋ยวพี่แบงค์เขาจะเป็นคนลอง GPS ให้ดูใช่ไหมพี่คันนี้ว่าจริงๆแล้วคันนี้เท่าไหร่ถ้าน้ำหนักน้อยๆนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ see you again goodbye อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พี่แล้วก็พี่แบงค์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์แล้วก็วงศกรธนะด้วยทุกคนนะก็น้องแดงของเราวันนี้ทำดีละเหลืออย่างเดียวคือพี่ต้องลดน้ำหนักนะครับก็สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Sky, life, hoy es fiesta.